โอเคแล้วก็อีกเรื่องนึงอันนี้อันว่าหลายคนอยากฟัง
ฮะ อีกเรื่องหนึ่งมา
เรื่องของวัคซีน
อ่า
วันนี้มันมี ความคืบหน้าที่มีสาระสำคัญอย่างมากนะอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังเลยนะใครกำลัง
อืม ตั้งใจฟัง ครับ
ทอดปลาต้องโกทอดปลาเค็มอยู่
ต้องยังไงหยุดก่อนไหม
หยุดเลยฟัง
หยุดก่อนหยุดก่อน
เช้านี้เนี่ยมันมีข่าวเข้ามาว่า
ครับ ครับ
ผู้ผลิตวัคซีนของสหรัฐ
ครับพี่อัน
3ราย
ครับ
ใหญ่
อืม
ครับ
คือไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันและจอห์นสัน
อืม
ครับ
จะ ramp up กำลังการผลิตจะเพิ่มกำลัง
ใช่
อืม
การผลิต
ครับ
อืม
เพิ่มยังไงคุณก่อแล้วมันมีนัยยะยังไงที่อั้นพูดในช่วงต้นรายการว่าเดือน6เดือน7เนี่ย
ครับ
ครับผม
มันมีนัยยะสำคัญมาก
ครับกราฟเนี้ยที่บูเบิร์กทำมาให้ดูเนี่ยผมว่าบอกภาพได้ชัดเจนเลยครับพี่อันสีดำๆนี่คือที่เป็นแท่งเนี่ยนี่คือโดสที่เป็นกำลังการผลิตนะครับของ3 เจ้าหลักนะครับ
อืม ครับ อ๋อ รวมกัน
ใช่แล้วสีฟ้าเนี่ยคืออันนี้คือจำนวนประชากรที่จะได้รับวัคซีนครบ
ครับ อืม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 
นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าช่วงแรกเนี่ยโอ้โหมันต่ำเตี้ยเรียดินนะฮะ
ครับ
ทั้งแท่งสีดำทั้งเส้นสีฟ้าเองนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะให้มองคือมองไปในอนาคตคือเราไม่สามารถใช้
ครับ อ่า
utilization หรือว่า capacity rate ตรงนี้คือเดือน
อืม
มกรากุมภาเนี่ยไปเป็นตัวแทนของในอนาคตได้เพราะว่า
ครับ อืม
capacity มันจะ ramp ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น มีโอกาสที่จะเห็น
ปิดเสียงได้เหรอ
การ
ฮะคุณก่อ
ได้รับวัคซีนของประชาชนสหรัฐเนี่ย
อืม ครับ
ภายในวันชาติ Independence Day ก็คือเดือนกรกฎาคม
ใช่ วันที่ 4
อ๋อเขามีธงอยู่
ครับ
กรกฎาคมเป็นวันชาติคุณ
ใช่
ฮะ
ก่อ
ครับ
เนอะซึ่งน่าสนใจเนอะเอาอย่างนี้ถ้าทุกวันนี้
อืม
ผลิตวัคซีนรายสัปดาห์คือเขาบอกว่าเขาผลิตได้ประมาณ
ครับ
10-15 ล้านโดส
ต่อ
ครับ
ต่อสัปดาห์
สัปดาห์ ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะเดือนหน้าเป็น20ล้าน
ฮะ
อืม
โดส
ครับ
อืม
เดือน April May มัน 25 July
อืม
อืม
June นี่30มา
ครับ
อืม
นั้นเดือน July ที่สำคัญคือมัน cover ประชาชนอะ
ครับ
ที่อเมริกานะ
เนี่ย
cover ประชากร
ทั้งหมดเลย
ถูกไหม
ครับ
ครับ
อ๋อนี่คุณก่อก๊อปรูปมาถ้าดูในเว็บบูเบิร์มันคลิกแล้วมันมีตัวเลขขึ้นให้เลย
ใช่มันจะมีขึ้นใช่มันจะขึ้น
อืม
ใช่ก็คือถ้าเดือน
ครับ
July นี่คือจะผลิตได้ทั้งหมด
ประมาณ 700ทั้งหมด
ครับ
700
อืม
ประมาณ 700
ล้านโดส
ครับ
อืม
ประชากรอเมริกามีกี่ท่านฮะคุณก่อ
300กว่า
อื
300กว่า
ม
ครับ
เพราะฉะนั้น
cover หมดเลย
ใช่เพราะอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะสิ่งที่ทุกคน
ใช่
อยากจะให้เกิดขึ้นเร็วที่สุด
ใช่
ครับ
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยข้อดีคือถ้าผลิตถึงเดือน July เนี่ยมันทั้งหมดออกมาคือ700
ครับ
อืม
อืมครับ
คนอเมริกันมี 350
อืม
ครับ
สมมติเก็บไว้อีก50 ฉันแทงกักไว้ก่อน
อืม อืม
ครับ
อืม
มันหมายความว่ามันจะมีวัคซีนออกมาช่วยประชากรประเทศอื่นหรือเปล่า
อืมอืม
แน่นอนนะฮะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
โยนมาเลยฮะคือ วัคซีนเนี่ยจะเหลือเลยแหละ
ครับ
เหลือแล้วก็จะเผื่อแผ่กันเลยจะมีโครงการที่แบบเอามาช่วยประเทศที่กำลังพัฒนาด้อยพัฒนา ในราคาที่ไม่ได้สูงมาก
ใช่แล้วประกอบกับนะคุณอ้วนคุณก่อ
อืม ครับ
อืม
คือตอนนี้เพิ่งจะเดือน2
ครับ
อ่า
ถ้า2ไป7 อันเชื่อวัคซีนเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าตอนนี้
อือฮึ อืม ใช่
เพราะตอนนี้เขามีการพูดคุยกันเรื่องของการทำเขาเรียกอะไร booster
ครับ
อืมเหรอครับ
ตัวกระตุ้นที่
ครับ
ปรับสูตรด้วย
ปรับสูตรเพื่อที่จะไปสู้กับพวกที่เป็นกลายพันธุ์นะ
อืม แอฟริกันนะแอฟริกันนะ
อืมอืมอืมครับ
ทางฝั่งตรงนั้นน่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นประเด็นไฮไลท์เลยว่า
ครับ ครับ
ให้ทุกท่านที่ทำธุรกิจ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น หรือว่าเป็นพนักงานนะธุรกิจท่องเที่ยวโรงแรม
ครับ
อืม
สนามบินสายการบินเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้น่าจะช่วยจุดความหวังเป็นกำลังใจให้ท่าน
ใช่ เป็นกำลังใจให้
ว่า อีกอึดอีกหน่อยฮะ
ฮะ
อีกไม่กี่เดือนอีกไม่กี่เดือนเอง
ใช่ฮะ
ครับ
ใช่ ก็คือมาผมว่าจริงๆเนี่ย สำหรับคนอเมริกันที่พี่อั้นคิดเนี่ยเมื่อกี้คือคิดแบบสุดขั้วแล้วนะ 300กว่าแล้วฉีดทุกคนแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้ฉีดทุกคนอยู่แล้ว
ครับ ใช่ใช่
อืม
อย่างเด็กมากๆก็ฉีดไม่ได้หรืออะไรประมาณนี้
ใช่
ครับ
นะครับ แต่มันเหลือเยอะมากจริงๆนะดู capacity ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
ภายในแบบกลางปีแล้วอย่างสมมติยกตัวอย่างบ้านเรานะที่เป็นเมืองท่องเที่ยว
อืม ฮะ
เราก็จะมีแอสตราเซเนกาที่มาผลิตในบ้านเรา
ครับ
ก็เพียงพอกับประชากรทั้งหมดเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโหผมว่าเลือกฉีดกันแต่ละยี่ห้อเนี่ยเลือกกันได้เลย
อืม
ไล่ไปเลยพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยช่วงที่จะได้ฉีดวัคซีน
ครับ
ใช่อันนี้ไปอ่านเป็นข่าวที่อ่านแล้วรู้สึก ปิติ
รู้สึก
มีกำลังใจนะครับ
ยินดีอ่ะเป็นกำลังใจอ่านแล้วถามว่าคุณจะเล่นอะไร
หุ้นจะเล่นอะไรดี
แน่นอน
ฮะ
พัฒนาการที่มันคืบหน้า
ครับ
ครับ
ของวัคซีน
อืม
ครับ
ท่องเที่ยวโรงแรม
ครับ
สายการบิน
มาก่อน
โรงพยาบาลที่มีต่างชาติเนี่ย
ครับ
คนที่ถือ BDMS เนี่ยท่านก็จะมีกำลังใจขึ้นละ
อืม
คือฉันรู้ไงว่าฉันถือเพื่อที่จะรออะไร
อืม
ไม่ใช่ให้ฉันรอทุกวัน
แล้วได้อะไร
รอแล้วได้อะไรอันนี้เพลงคุณซาร่าผุงประเสริฐฉันรอแล้วฉันได้อะไร
รอแล้วได้อะไร เอ้ย ไม่ใช่ ซาร่าปุ๋งเดี๋ยวหลายท่านอาจจะไม่รู้จัก
ใช่ไหม
ให้ฉันรอแล้วได้อะไรอะไรนะ
ใช่ไหมเห็นไหม
ไม่
อันนี้คือ
นึกไม่ออกว่าของใคร
คุณซาร่า
นิวจิ๋วหรือเปล่าฮะนิวจิ๋ว
เดี๋ยวนิวจิ๋ว
นิวจิวเหรอนิวจิวขอโทษที่จำผิดฉันไปซาร่าไหนเนี่ย
คุณก่อ
นี่ย้อนไปอีกยุคนึงฮะ
ซาร่านี่คนอื่นไม่ทันนะพี่ซาร่าปุ๋งเนี่ย
คุณนิวจิ๋วนะโทษทีอย่ามาฟ้องลิขสิทธิ์อันนะไม่ได้ตั้งใจเนี่ย
เออ
ฮะ
แต่คนที่ติดหุ้นอยู่หรือซื้อแล้วถือมาเนี่ยก็
อ่า ครับ
คืออย่างน้อยก็รู้ไงว่าเราถือรออะไรถูกไหมแล้วจะถัวตรงไหน
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ครับ
มันก็ดู timing ประกอบได้
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นทุกท่านที่ลงทุนอยู่ก็
ภาพนี้ดีมาก ครับ
กรุณาจดลงในคัมภีร์ท่านเนอะ
ครับ
ว่าเนี่ยมันมีเรื่องนี้นะ sector นี้
อืม
อือฮึ
ต้องลงทุนยังไง
ครับ
เนี่ยเราแทบจะเฉลยเคล็ดลับในการลงทุนท่านทุกวันเลยนะ
ใช่ครับ
คือรายการเรานี่เหมือนมาแชร์ความรู้มากกว่า
อืม
ส่วนท่านจะซื้อตามไม่ซื้อตาม
ครับ
อือฮึ
ฟังแล้วไม่เห็นด้วย
อืม
อันนี้ก็วิจารณญาณสมมติ
ใช่
ใช่
อะไรท่านจะบอกว่าฉันไม่เชื่อหรอกว่ามันจะ700ล้านโดสในเดือนกรกฎาคม
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านก็ทำยังไงฮะก็ขายหุ้นท่องเที่ยวโรงแรมออกไป
อืม อืมคือท่านไปสังเคราะห์ต่ออีกทีหนึ่งหลังจากที่เราวิเคราะห์ให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่แต่คนที่เชื่อว่าบลูมเบิร์กเขาคาดการณ์มันจะเป็นจริงมันก็เป็นโอกาสสะสม
อืม
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
เพราะว่าหุ้นมันมีทั้งซื้อทั้งขายแหละมันสองหน้าเสมอ
ครับ
ครับ
อืมนะฮะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่เราจะถูกสัก 70%
อืมประมาณนั้น
อันนี้กล้าพูดเลยว่าถูกสัก 70%
พอละ70พอ
ใช่
นะครับ
ไม่เคยพูดว่าถูก 100% นะ
ฮะ
พูดว่าถูก 70% ตลอด
ครับ
เวลาผิดว่าได้แต่อย่าแรงแล้วกัน
ใช่
ประมาณนั้น
พักได้แต่อย่าพัง
ประมาณ <laughs> ผมมีหลายคำศัพท์เหลือเกินนะวันนี้นะ